เพิ่งรู้เหรอ
โอ้ยม้าสีทองสวัสดยอด
เพิ่งรู้เหรอ
นะ
สวัสดีนะครับพบกับ รายการอ๋อลืมตั้งชื่อรายการโอเคข้ามไปก่อนนะอยู่กับผมอาร์ก้อนทีไอแว่นเกมเมอร์ทีวีนะครับ
โอเคครับเขากากมากเลยครับพี่ครับ
คงรู้จักกันดีครับกับเกมปีศาจเอ้ยหรือว่ายังไม่รู้จักกันเกมนี้คนไทยสร้างขึ้นเองนะครับ
อย่าเพิ่ง
ก็โอ้ติดโอเคเรางั้นก็เริ่มเกมเลยนะครับ
ใส่ม้าปั๊บ แล้วมันก็จะมีอานให้ใส่นะครับเราก็ใส่อานลงไปครับโอเคครับใส่แล้วครับ
เริ่มใหม่นะ มันจะมี โหมดให้เลือกนั่นก็คือเอาสัตว์มาไงเนี่ย
แล้วมาเราก็เทครับ แล้วเราก็ขี่มันแล้วเราก็จะบังคับมันได้จับ
มันจะมีโหมด normal โหมด hardcore ครับผมเอา
จับลาอาอาแล้วก็ทำให้ม้ายกล้อได้
normal ก็พอ ต้าจะพูดเชี่ยอะไรเนี่ย โอเค
นะครับเรามาดูด้านหน้ากันนะครับต้องวิ่งตามม้านะครับแล้วเราก็มาดูครับขี่มายกล้อ
รหัส ว้าวนี่เหรอคฤหาสน์
ไหนเย็นเดีย
มหาเศรษฐีที่ว่า
นี่ครับยกล้อครับ
ครับที่นี่แหละ
พี่ต้าทำให้ลงจากมา
คฤหาสน์ของคุณอัมเบิร์ต
เราก็จะมาเสก
นักวิทยาศาสตร์สติเครื่องมัน
ที่นอนก่อนนะครับ โอเคครับเสกครับแล้วก็นอนครับ
เดี๋ยวตัวกูคิดรู้ ฮ่าฮ่าถ่ายคลิปไป
โอเคครับแล้วเราก็ลุกออกจากเตียงหรือเปล่า
ยั่วเจ้าพงพันดีกว่า ได้แทนอย่าปอดแหกที่มัน
ลุกแล้วครับ มันน่าจะขี่
ได้แทน
เดี๋ยวนะ
มันเที่ยวมา
นะครับเราก็มาครับแล้วเราก็ไปเอาดาบ
แต่ว่า พงพันธุ์เขาไม่สบายนี่ ตัวผีจะเปิดผี
ผมเล่นแนว
นะอาก้อน
ประโมกนี่เราก็ไปสำรวจกันดีกว่า
ใส่ยาวิ่งเร็วให้มาแล้วมันจะวิ่งเร็วไหมเนี่ย
เกมนี้เราได้รับบทเป็นปาโมกนะครับ โอเคอะได้เป็นปาโมก โอ้
โอเคครับมาวิ่งเร็วครับ
มืดจุงเบย ที่นี่ดูแปลกนะว่าไหมจริงด้วย
แล้วเราก็จะถือดาบเพชรไปฆ่าซอมบี้
นี่เหมือนมีคนอยู่เลย นั่นสิ
เฮีย
แถมยังมีไฟใช้ได้ด้วย
เฮีย
ไม่ดีหรือไง
บังคับโคตรหนุก
บางทีมีข่าวบอกว่ามีผีโอ้ยกดข้ามไปดีกว่าขี้เกียจอ่านโอ้ย
เล ย นะครับแล้วเราก็
เราจะได้ยินเสียงฟ้าผ่า
โจมตีนะ
นี่เรากลับกันดีกว่าไหมฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย
โอเค ครับ เอ้ยอาก้อน
ฉันอยาก ตกแล้วอะไร
อาก้อน
อะไร
ขี่ม้าแล้วทำไมเราโหดจังอ่ะ
นี่เรานา ก็แค่ฟ้าผ่า จริง จริงสิกูลืมสนิทเลยได้ข่าวว่าเย็นนี้จะมี
โอเคแล้วเราก็
พายุก็เขียนผิดโอ้โหคนสร้างเกมนี้ พายุมันเป็นพอสำเภาอ่ะต้าดูดิ
เกมอะไรเหรอ
เกมปีศาจ พายุเข้าด้วยครับ ถ้าฝนตกแล้วแล้วก็พวกคุณติดอยู่ที่นี่ยาวแน่ถ้ายังไงไว้วันพรุ่งนี้มาดูดีกว่าค่ะครับ
อย่าพึ่งนะพี่ขอดูอันนี้ก่อน
ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนละ เอาเชี่ยแม่งเดินหนีเลยอ่ะสัตว์ นั่นนี่ เคยปวดเหตุอีกแล้วก็ รีบตามตูดไอ้หมอนั่นไปเลยไป ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ พวกแกว่าไง ฉันเดินดูแถวๆนี้หน่อย ฉันอยู่ที่นี่แหละ เจ๋ง งั้นไปดูข้างบนสัก เฮ้ย เฮ้ย ตัดแป๊บ โอเคครับ เมื่อกี้ไมค์เสียนิดหน่อย สกายหลุดมันก็เลย พอดีผมไม่มีไมค์สกายมันดูดเสียงผมครับ ผมก็เลยต้องใช้สกายเป็นตัวช่วย พอดีต้ามาผมก็เริ่ม cast เกมเลย เป็นอะไรที่ดีจริง อุ้ย เกมลื่น ฮะ อย่าออกต้าเขา cast เกมอยู่3 นาทีเอง
อย่าเพิ่ง
แผนที่ ส่วนของบ้านห้องรับประทานห้องครัวห้องคนรับใช้ห้องโถงห้องน้ำห้องนั่งเล่น จำได้ว่าผีมันชอบอยู่แถวห้องน้ำใช่ไหมต้า
ฮะ
ผีมันชอบอยู่ห้องน้ำใช่ไหมต้า
ไม่รู้อ่ะเขาไม่ใช่ผี
โอ้อะไรเนี่ย <laughs> อ้าว โปรแกรมอะไรโผล่มาเนี่ยเล่นเกมอยู่ดีๆ โอ้ เป็นโปรแกรมคนหน้าไข่ ช่างมันออก เป็นไข่หรือแคปซูลนี่ไงอ่ะ ว่าไง ดูเหมือนเขากำลัง <coughs> ถ่ายต่อแล้วกันโอ้ ทำเชี่ยอะไรเนี่ยเสียงดัง เฮ้ย ห้องนี้ไม่เคยเข้าวะ
มาแล้วครับ
โอเคเมื่อกี้ไปทำอะไรเล่นมวยปั้มกับน้องเหรอ
คุณอาก้อนอยากจะสอบถามอะไรหรือเปล่าครับ
จะเล่นมวยปั้มกับน้องเมื่อกี้
ใช่เลยครับ
นั่นว่าแล้วไง เดี๋ยวดูสำรวจก่อนว่าหนังสือมีอะไรบ้าง
จุกเลยโดนเอฟทีฟศาสตร์
เฮ้ย แกรู้หรือเปล่าว่าในตู้นี้มันสามารถเข้าตู้ได้ด้วย
หา
เกมนี้เข้าตู้ได้ด้วย จริงเลย
เขาตู้มันคืออะไรอ่ะ ต้องไม่ดีไม่ร้ายแน่นอนเลย
<laughs> สำรวจก่อนว่าในนี้มีอะไรบ้าง
เพื่อนอีกไหม
ฮะ สกายแกเพิ่งหลุดแล้วกันล่ะ มันยิ่งกลัว
โดนข้างอย่างเลย
นี่มันห้องอะไรเนี่ย
เฮ้ยอย่ามาใกล้ส้นตีนไก่ มีมือละกา
อะไร เอาให้แล้วโอ๊ย
มีแม่ผ่านปุ๊บ
ลืมกดถ่าย แคสเกมอยู่6 นาที โอ้กลับมาห้องเดิมแล้วดีใจ แก่นแก้วเราไม่ควรมาที่นี่เลย
มาสุดาเด็ก
ปาโมกเอา ปาโมกเอา เล่นอะไรเนี่ยพวกแกเล่นอะไรปัญญาอ่อน โอ้ยเข้ามาในห้องนอนแสนสุข ห้องนอนที่แสนน่ากลัว ต้ารู้ไหมว่าเกมนี้นี่สามารถซ่อนใต้เก้าอี้ใต้โต๊ะได้
วิชาหายตัวเข้าไปในบ้านผม
ฮะ เซฟแป๊บ เฮ้ยนี่อะไร
กูมองเหรอ นี่ ต้องการกูมอง
เยสเขาเจอใครวะ กันดากำลังอัดเสียงอยู่อย่ารบกวนดีกว่า เงียบ หนังสือพิมพ์อะ อะไรเนี่ยหนังสือพิมพ์ไม่บอกอะไรเราเลยอะ ดูดิ อุ้ยเสียงเด็กกรีด
สวัสดี
เสียงพวกผู้หญิงนี่นะ ไปตูกันเถอะอ้าว ไปดูแล้วหนีกันแบบนี้เลย ไปด้วย ว่าผี ไปด้วยอย่าเพิ่งไป โนไปกันหมดแล้ว ไปไหนหมดอ่ะ ตาจะอยู่เป็นเพื่อนเขาหน่อย
เล่นมาเกลือดีกว่า
เออเล่นก็เล่นพวกแกเล่นมวยปั้มกันเหรอได้ยินเสียงอะไรวะ
แม่งเอ้ยถีบกูกัดลิ้นตัวเองเลยสัตว์
ตัวล็อก
มา KO เอ้ย skin พี่เอ็ม skin อะไรวะ
แกเล่นอะไรอ่ะ โซนโฟเหรอ
ฮะ
แกเล่นโซนโฟเหรอ
ไม่ครับแหม skin พี่เอ็ม
เอา ประตูล็อกเฉย
skin พี่เอ็มอะไรมาครับแหมเอ็มอะไร
ไม่ครับไม่ครับ
เฮ้ยเพชรแบบพูดมา
มานี่
เอ็มอะไร
มา
skin พี่เอ็มนี่
นี่
M A
เซฟแป๊บกลัวผี มานี่เดินไปแล้วมีคราบเลือดติดอะดูดิ ตา คราบเลือด
เฮ้ย KO
ผ้าเช็ดหน้า
โลอะไร skin พี่เอ็มแหมมีตัวอะไรบ้าง
ดูอาจจะเป็น ไม่รู้ คราบเลือด เช็ดเลย เอ้ยนี่เช็ด
skin พี่กายกูรู้อยู่ ONGUY พี่เอ็ม
รูปวาดบนโต๊ะอุ้ย พี่เอ็ม
อะไรล่ะ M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  G Y หรือไม่ อ่า ก้อนขี้พ่อใหญ่ก้อนขี้
อย่าเพิ่งกวน
พ่อใหญ่ก้อนขี้
เฮ้ยกำลังสำรวจอยู่ว่าบนนี้มีอะไรบ้าง้
พ่อใหญ่ ก้อนขี พ่อใหญ่ก้อน
น้องแกเส้นตื้นว่ะ น้องแกเส้นตื้น ประตูล็อก
พ่อใหญ่ก้อน
เฮ้ย ประตูล็อกว่ะ เกมนี้เสียวจัง ลงไปข้างล่างดีกว่า
พ่อใหญ่ก้อน
บุย ตัวอะไรเดินผ่านอะ เซฟแป๊บเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ 10 นาทีแล้วเลิกอัด
Please won't you push me for the last time? Let's scream until there's nothing left. So sick of laying, I don't want this anymore. The thought of you so fucking fun. You wanna murder, I'll be right. Because enough's enough, we're done. You told me think about it, well I did. Now I don't wanna feel a thing.